สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีใส่ยางนะครับ ให้ถูกวิธีนะครับ หัวง่ามยางกลมนะครับ ที่เป็นรูแบบนี้นะครับ ครับ ตรงนี้มันจะคมหน่อยนะครับ เนี่ยทุกง่ามเลยนะครับ ทุกยี่ห้อทุกง่ามนะครับ ตรงนี้ระวังนะครับก็ควรระวัง ตรงนี้นะครับ จะเป็นมุมนะคมๆเอามือลูบก็ได้นะครับ นะครับ กับตรงนี้นะครับ มุมนะครับ เราใส่ยางบางท่านใส่ยางขาดนะครับ นี่ผมก็จะมา สอนวิธีใส่ยางนะครับ บางคนขาดตั้งแต่ใส่ยางนะครับ ว่ายางดึงแล้วขาดไม่ดีนะครับ ครับ หาจับให้ดีนะครับให้กระชับให้ดี แล้วก็กดนะครับ ดึงนะครับ ดึงให้มันตึงนะครับ ดึง ให้มันเล็กที่สุดนะครับ แล้วก็กดค่อยๆกดลงไปนะครับ นี่ครับอย่าเพิ่งปล่อยนะครับอย่าเพิ่งปล่อย ค่อยๆปล่อยนะครับ นี่ครับ สองข้างนะครับ ข้อดีมันคือกับเปลี่ยนยางง่ายนะครับ ยางล้าก็ ขยับได้ง่ายนะครับไม่ต้องมัดใหม่นะครับ ครับนี่ก็ ตรงนี้ท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ยังไม่เคย ใส่ง่ามแบบนี้นะครับ มันจะมีลูกปืนนะครับลูกปืนล็อก รูข้างในนี้นะครับ มันจะเป็นรู ใหญ่นะครับ ปลายมันจะออกเล็กนะครับ ก็เรามาได้แบบนี้นะครับ เราก็มาจัดเรียงนะครับ จัดเรียงยางให้มันตรงนะครับ นี่ครับ ลักษณะนี้นะครับ ก็ดึงนะครับ ดึงขึ้นจัดทรงนะครับ ครับเรียบร้อยนะครับ ให้มันตรงลักษณะนี้นะครับ ยางไม่ขาดนะครับ เช็คดูแล้วไม่ขาด ครับ ก็เตรียมยิงนะครับ ถ้าใครบอกว่ามันยิงไม่แรงนะครับ ยิงไม่ไกลนะครับ ว่ายืดไม่สุดนะครับ ก็ ดึงลงมานะครับ ให้มันเหลือไว้สักนิดนะครับ นี่เหลือไว้สักนิดนะครับ ถ้ามันยาวเกินก็ตัดออกนะครับ ตัดออกให้มันเหลือไว้พอเอามือเราดึงได้นะครับ จะได้ไม่กระชับ ได้ไม่ถนัดนะครับนี่ ครับดึงลงมานะครับ ปรับยางให้มันเท่ากันนะครับ ขยับ ยางขาดก็เช่นกันนะครับ ดึงลงมาเช็คนะครับ ขยับดูนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นแผลนะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็เสร็จแล้วก็ดึงนะครับ ให้ได้ระยะเรานะครับ ยางล้ายางอะไรก็ทำเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ดีตรงนี้นะครับ เวลาเรายิงไม่แม่น ยางมันล้านะครับ ยิงลูกตกนะครับ เราก็สามารถลากดึงมานะครับ ก็ขยับลูกปืนได้นะครับ ให้ยางมันตึงขึ้นนะครับ แม่นขึ้นนะครับ นี่ครับ เวลาถอดนะครับ ดึงลงมานะครับ อย่าดึงอย่างนี้นะครับ อย่าถอดอย่างนี้เลยนะ ไม่ได้นะครับ ยางขาดนะครับ เราไปเปลี่ยนยางเป็น6มิลหรือ7หรือเป็น6มิล7มิลนะครับ ค่อยๆดึงออกนะครับนี่ ค่อยๆดึงออกนี่หลุดแล้วนะครับ จะไม่มีแผลนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันคมนะครับ ถ้าใครแต่งก็แต่งได้นะครับ กระดาษทรายลูกๆนะครับ นี่ครับก็ ฝากไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ